เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางให้กับบอนกระดาษด่างนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นปลูกใส่เข่งนะ บอนกระดาษด่างนะคะเขาชอบดินโล่งๆโปร่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ถ่านรองก้นหลุม แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะคะ ดิน ใบกัมปูดินใบมะขามนะคะ แล้วก็โฟมนะคะ โฟม เราก็จะรื้อ อันเก่าออกมาก่อนนะคะ คือดินเก่าออกมาก่อนถอนขึ้นมาเลยนะคะ มันตายยากนะคะ มันตายยากรื้อออกมานะคะ เราก็จะใช้วัสดุรองก้น กระถางเป็นอิฐนะคะ เป็นอิฐ เป็นถ่านนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ่านเนี่ยจะมีความเย็นแล้วก็ทำให้ ดินโปร่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่โฟมลงไปนะคะ เราประหยัดไม่ต้องไปซื้อโพลงโพไลอะไรไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ใช้โฟม แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว เขาดินใบกัมปูนะคะ ดินใบกัมปู เราต้องทำดินให้มันโล่งๆโปร่งๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไปเลยนะคะ วางต้นลงไปเลยค่ะ ใช้ดินที่เหลือกลบเป็นดินใบกัมปูนะคะ ผสมขุยมะพร้าวด้วยค่ะ การปลูกใส่เข่งเนี่ยจะทำให้ ต้นเขาโต เร็วขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็รดน้ำตามปกตินะคะ